ล่าสุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมเขาไปแห่ชื่นชมนะครับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมว่าน้อง ดังแล้วน้องมีชื่อเสียงแล้วน้องเป็นซุปตาร์แล้วนะครับแต่น้องยังเฮ็ดโตคือเก่าบ่ว่าน้องสิดังส่ำใดมีชื่อเสียงส่ำใดนะครับมีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หลายส่ำใดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังเป็นคนเดิมนะครับคือมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับพี่น้องที่คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาทั่วกทม นะครับผมพี่น้องแล้วบัดที่นี่นะครับพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาเนี่ยนะครับลงจากรถตู้นะครับพี่น้องแล้ว ย่างผ่านพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปในตลาดถ้าเบิ่งบ่ผิดเดาบ่ผิดนะครับพี่น้องคาดว่า รถตู้ของน้องน่าจะจอดอยู่อ่าหน้าตลาดอีหยังประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วน้อง กับอ่าพ่อเอกนะครับแล้วน้องกับพ่อเอกกับแม่หน่อยกับอ่าคู่หมอนอิงและกับพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับอาจจะย่างจากหน้าตลาดเข้าไปในตลาดเข้าไปหาหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับแล้วบัดที่นี่เกิดภาพแห่งความประทับใจขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนอ่านะครับ เขามาขอถ่ายรูปเขามาขอจับไม้จับมือนะครับก็คือตามวิถีคนดัง นะครับพี่น้องมีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มีพ่อพ่อแม่แม่เขามาให้กำลังใจ ก็ตามที่พี่น้องเห็นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลายๆคอมเมนต์หลายๆคนนะครับก็ได้แห่เข้าไปชื่นชม ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดโตนาฮักแห้งจังสี่นะครับพี่น้องว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเฮ็ดโตนาฮักแห้งน้องโด่งดังน้องเป็นซุปตาแล้วแต่น้องยังทำตัวติดดินถ้าพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศนั่นนะครับพี่น้องคิดว่าพี่น้องน่าจะได้เห็นแล้วนะครับผมพี่น้องคือน้องย่างเข้าไปตลาดนะครับคือไปแบบชิวๆนะครับพี่น้องคือไปแบบปกติมากนะครับเห็นพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยก็เขาไปจับไม้จับมือเขาไปทักทายน้องก็ทำตัวเป็นปกติมากนะครับพี่น้องคือเจ้าของบ่แม่นซุปตานี่แหละนะครับพี่น้องคือเป็นกันเองมากๆนะครับผมกับพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับคือพ่อพ่อแม่แม่หลายคนเนี่ยก็ น่าฮักกับน้อง นะครับพี่น้องน่าฮักกับน้องมากนะครับคือเพิ่นจัดแถวเรียงแถวเนี่ย เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหลายที่สุด นะครับพี่น้องแล้วเพิ่นกะต่อแถวเข้าไปถ่ายรูปกับอีหลาที่ละคนที่ละคนนะครับคือเป็นภาพที่น่ารัก นะครับพี่น้องคือเป็นภาพที่น่ารักนะครับมีความสุขทั้งอีหลามีความสุขทั้งพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับนี่แหละนะครับพี่น้องคือไปแบบชิวๆจนเฮ็ดให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่บ่ได้อยู่ในหน้างานที่ติดตามทางโซเชียลนะครับได้เข้าไปคอมเมนต์และก็ได้เข้าไปชื่นชมว่าน้องเนี่ยเป็นกันเองมากกับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องเป็นกันเองมากและทำตัวแบบอ่าคือกับเจ้าของบ่แม่นซุปตาบ่แม่นคนดังเนี่ยนะครับพี่น้องได้ใจพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไปเต็มๆนะครับคือหลายคนก็เข้าไปชื่นชมนะครับพี่น้องว่าดีแล้วดีที่สุดแล้วลูกสาวหล้า นะครับผมพี่น้องเป็นกันเองมากกับพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมพี่น้องคือบ่แม่นว่าคนอยู่ในหน้างานเนี่ยประทับใจอย่างเดียวนะครับแล้วพี่น้องที่เบิ่งคลิปเนี่ยก็ประทับใจก็อบอุ่นไปนำแหม พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี่ก็ประทับใจก็อบอุ่นไปนำแหมนะครับพี่น้องแล้วเคนขออนุญาตพี่น้องนะครับผมประชาสัมพันธ์จักหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องพี่น้องอย่าลืมนะครับเข้าไปให้กำลังใจอีหลาเฮาเข้าไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องเพิ่นขายบัตรจองตั๋วแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบนะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ละนะครับจนฮอดวันที่หกพฤษภาคมนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่อยากจะเหมารวดเดียวนะครับอยู่ที่หกร้อยหกสิบหกบาทนะครับพี่น้องแล้วสำหรับพี่น้องที่จะต้องการเหมารายวันนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะเหมาสามวันรวดนะครับพี่น้องสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับผมพี่น้องอ่านะครับเขาไปซื้อบัตรจองตั๋วอะไรแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไปนะครับจากวันที่สามสิบเมษายนนะครับพี่น้องจนฮอดวันที่หกพฤษภาคมนะครับพี่น้องล่องเข้าไปเบิ่งเลยนะครับ คุ้มสุดคุ้มนะครับผมสำหรับราคานี้นะครับเขาไปให้กำลังใจอีหลาเฮ้านะครับเขาไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องเขาไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเขาไปให้กำลังใจพ่อโจนะครับผมพี่น้องพี่น้องที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้ได้เห็นความประทับใจนี้นะครับพี่น้องมีความรู้สึกจังใดนะครับผมฝากพี่น้องคอมเมนต์บอกเคนน้ำแน่นะครับสำหรับเมื่อนี้นะครับพี่น้องเคนขออนุญาตพี่น้องนะครับอำลาผ้าจากพี่น้องนะครับผมฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเคนคนโกนะครับพี่น้องสวัสดีครับสบายดี